เตาผีชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้าแดนจะมาพามาดู เตาผี กับวิถีชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ที่ท่านเห็นผู้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ ก็เป็นเตาถ่านสมัยโบราณนะครับ ที่พ่อแม่พาทำมา จากดั้งเดิมนะครับ เป็นเตาถ่าน พอถึงฤดูกาล หน้าแล้งนะครับ ก็จะพากันเผาถ่าน ซึ่งจะเก็บไว้ใช้ในฤดูฝนนะครับ เราก็จะมีถ่านไว้ใช้นะครับ เตาขนาดนี้นะครับ ก็ประมาณสองกระสอบป่าน ถ้าปีหนึ่งก็จะเผาประมาณ ห้าหกเตา เราก็จะได้ถ่านไว้ใช้ ตลอดฤดูกาลฝนนะครับ ในปีต่อไป เตาแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าเตาไม่เสียสตังค์นะครับ ไม่ต้องเสียเงิน แค่เอาฟืนมาเรียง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 ไว้บนดิน แล้วก็เตรียมฟางมา ปิดให้มิดนะครับ แล้วก็เอาดินถม แค่แล้วก็จุดไฟแล้วก็เอาดินถม แค่นี้เราก็จะได้ถ่านไว้ใช้ โดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเตาเผาถ่าน หรือว่าไปปั้นเตานะครับ เพราะเตานี้เป็นเตา แบบดั้งเดิมโบราณที่พ่อแม่พาทำมานะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆ สำหรับเตาเผาถ่านนี้นะครับ แค่เอาฟืนมาเรียงปิดด้วยฟาง เอาดินถมแล้วก็เปิดช่องไว้จุดไฟเท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เราก็คอยดู ว่าจะเป็นยังไงมันเป็นวิถีชีวิตของ คนชนบท หรือถ้าจะพูดตรงๆก็คนบ้านนอกอย่างน้าแดนนี่นะครับ ก็จะใช้ถ่านอยู่ เราไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครับ แต่ว่า เราจะไปใช้ ถ้าเราจะไปใช้สิ่งอำนวยความสะดวกใช้แก๊สใช้อะไรก็ รายได้ของคนบ้านนอกนะครับ มันไม่สมดุล กับ เศรษฐกิจที่อย่างเราจะต้องไปเสียเงินค่าแก๊สอะไรประเภทนั้น เราก็เลยต้องเผาถ่านใช้นะครับ เผาถ่านใช้เอง ปีนี้น้าแดนจะเผาประมาณ หกเตานะครับ ประมาณหกเตาถึงเจ็ดเตา เพื่อที่จะไว้ใช้ในฤดูกาลฝนปีหน้าที่จะมาถึงนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดู วิถีชีวิตของคนชนบทหรือคนบ้านนอก ว่าเขา มีวิถีชีวิตกันแบบไหนนะครับ เตาอย่างนี้นะครับ คนโบราณเรียกว่าเตาผีนะครับ <laughs> เรียกว่าเตาผี นะครับ เตาแบบนี้ไม่ใช่เตาแบบซื้อมาแบบเสียตังค์บางคนก็ ซื้อถังกะลอนนั่นก็เหมือนสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แต่น้าแดนยังสะดวกแบบนี้มากกว่านะครับ ที่จะเผาแบบนี้ เผาแบบไม่เสียสตังค์นะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดู เตาผี นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ